คือทุเรียน ราคาเดียวกันแล้วอายุใกล้เคียงกันมีพันธุ์เดียวหมดใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า
หมอนทองหมดเลย
ไม่ใช่ค่ะ คือคือเรา <coughs> เราสั่งมาจากฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
สิบสิบสองต้น
อ๋อ
เอ่อเอ้ยสิบสองสิบหก
อืมแล้วที่เหลือนี้
สองสี่ หกแปดสิบสิบสอง
สิบสอง
สิบหกต้น
สิบหกต้นที่เหลือ
และตอนนี้ฝั่งนู้นนี่เราเราสั่งมาจากอุตรดิตถ์
อ๋อมาจากอุตรดิตถ์ด้วย
อ่าเราปลูกเอ่ออะไรนะเขาเรียกหมอนทองแล้วก็หลงหลิน
หลงลับแลไหม อ๋อหลงกับหลินโอ้โหเหรอ
ฝั่งนู้นนะคะ
อืม หลงหลินนี่เขาว่าราคาแพงนะครับ
ใช่เราซื้อมาต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบ
หลงหลินเป็นพันธุ์พื้นเมืองนี่มั้งเนี่ย อืม เอ่อมีความรู้สึกต่างไหมครับ
มีค่ะ อ่า
เอ่อพันธุ์พื้นเมืองกับพันธุ์หมอนทองพอปลูกลงแล้วมีความต่างไหม
ทาง
ในการเจริญเติบโต
ทาง ทุเรียนใต้เนี่ยจะโตได้ดีกว่า
ทุเรียนใต้เหรอ
ค่ะ เอ้ยใช่ใช่ฉะฉะเชิงเทราตะวันออกเนาะ
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม อ่าใช่ใช่ใช่
ตะวันออก ตะวันออก
ใช่ใช่อ่า ทางตะวันออก อ่าปลาจีน แถวระยองแถวชนแถวจันทร์ครับ
อ่าอ่าค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นของหมอนทองของอุตรดิตถ์
อ๋อนี่หมอนทองอุตรดิตถ์
แต่ต้นต้นนู้น
สามราก
อืมค่ะต้นนู้นนี่จะเป็นของฉะเชิงเทราเราลองปลูกคู่ดู
อืม เอ่อทุเรียนที่กิ่งพันธุ์ซื้อมาแต่ละ เอ่อทิศนี้มีความต่างไหม มีความต่างหมายถึงว่ามีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันไหมครับหลังจากที่ปลูกพร้อมๆกัน
อืมเราเราสั่งมาจากอุตรดิตถ์นี่ต้นมันจะเล็กประมาณเมตรเดียว
เม็ดเดียว
ค่ะส่วนอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเอ่อเอ่อสั่งมาจากฉะเชิงเทรานะมันจะพันห้า
อ๋อ พอขึ้นมานี่แบบโอ้โหดูเหมือนกับน่าน่าภูมิใจเนาะมันเป็นพุ่มเลยครับเนี่ย
ค่ะ
เป็นพุ่มเลยครับเนี่ยสวยงามมากเลย มันเหมือนกับพร้อมที่จะออกดอกเลยนะ
<laughs> ต้นพอต้นมันเล็กมันก็จะโตยากอะค่ะ
<laughs> เหรอ
ถ้าถ้าเราสั่งมาจากอุตรดิตถ์ค่ะต้นมันจะเล็กแต่อุตรดิตถ์นี่สามขาเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อสามขามันแพงเพราะเพราะเพราะสามสามรากเนาะเพราะสามราก
ใช่ค่ะ เขาเสริมราก
อืม เออมีความต่างไหมครับระหว่างรากเดียวกับสองรากสามรากมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันไหม
มีค่ะ มี
หรือว่ามันเหมือนเหมือนกันหรือยังไง
ส่วนส่วนใหญ่ที่เขาซื้อมาปลูกอ่ะเขาก็จะซื้อมาแบบว่าต้นต้นเดียวไม่มีการเสริมราก
อืม
นี่ขนาดแค่ก็เสริมตั้งสามรากมันก็ยังยังปลูกค่อนข้างยาก
อืม
เราก็สั่งพันธุ์มาจากทางเหนือแล้วก็ทางตะวันออกดูว่ามันจะแตกต่างกันยังไง
ครับ คือรากเดียวสองรากสามรากนี่มีรากขดเยอะไหมครับ
มีอันเดียวนั่นนะคะ
เยอะ อ๋อมีมีรากเดียว
ค่ะ
แล้วท่อที่ฝังลงไปนี่ เอ่อมีความยาวลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณท่อหนึ่งประมาณ
ความยาว
เมตรหนึ่งอะค่ะ
เมตรนึงอืมเมตร ประมาณเมตรอืม ประมาณเมตรแต่มีดินปุ๋ยหมักเนาะ
ค่ะ
รอบ แสดงว่าพอปลูกแล้วก็ใส่ อ่าขี้วัวหมัก
ค่ะ
รอบๆอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืมเน้น เอ่อเขาเรียกว่าชีวภาพเนาะ
ค่ะ
ชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยอินทรีย์ดินอินทรีย์ อืม สองรากสามรากมีความต่างไหมครับอ่าในการเจริญเติบโต
อืม
มีความต่างไหม
<laughs> อันนี้ต้องถามแฟนแล้วค่ะ
เหรอ เออเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราเห็นความต่างไหมของสองรากสามราก
อืม
เห็นต่างไหม
มันมัน อ่าหนูว่านะว่า
อันนี้หลงกันแต่
ทางทางอุตรดิตถ์จะขึ้นยาก
อืม
มันไม่เหมือนทางทางโซนทางแถวตะวันออกทางแถวภาคใต้
หรือครับอืมอันนี้สามรากนะครับเนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นสามรากเสริมรากเข้ามานะครับก็
ค่ะ
เริ่มแตกนะครับอันนี้เป็นหลงลับแลหรือหลิอ่าหลง อ่าใบลาย
มันจะยากหลงกับหลินจะปลูกยากมากแต่มันก็แตกยอดอ่อนตรงโคนแล้วนะคะน่ะ
ๆอืม ครับ อ๋อแตกข้างล่าง
เราก็ดูแลอย่างดี
หลงลับแล
มันหลงหลงกับหลินนี่ปลูกยากมาก ฝั่งนู้นก็เป็นหลงกับหลิน
มันเป็นของอุตรดิตถ์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
เออมันปลูกยากพอสมควร
เป็นพันธุ์พื้นเมือง เห็นเขาบอกว่าพันธุ์พื้นเมืองมัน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 ปลูกง่ายโตเร็วมันมันใช่ไหมผมว่ามันยากอยู่นะ ผมว่าหมอนทองง่ายที่สุดแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> อื ม อันนี้หลงกับหลินมั้งคะเนี่ย
อืม นี่ก็หลิน
จะจะค่อนข้างยาก
สองสามรากอืมใช่ใช่ใช่ สองสามยากสองสามรากอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญมาทางนี้
ได้ค่ะ
จะได้เดินย้อนกลับพอดีเลย
ได้ค่ะ
นะครับระยะห่างโอ้สองแถวกี่ต้นนะครับรวมทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
ยี่สิบแปดต้นค่ะ
ยี่สิบแปดต้นหรือยี่สิบแปดโคกครับ
ยี่สิบแปดต้น
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่อ๋อสิบสี่โคก แล้วคิดยังไงจึง เอ่อลงต้นคู่ครับ
เผื่อต้นหนึ่งตายไปมันจะได้เหลืออยู่ต้นหนึ่ง
โอ้ เหรอ เผื่อต้นหนึ่งตายต้นหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้
ก็ยังเหลืออยู่
โอ้
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ชื่นชมพ่อบ้านมากเลยนี่แบบมืออาชีพจริงๆเลย
เพราะบ้านเก่ง
ในการวางท่อเนาะ ในการวางท่อระดับท่อแล้วก็หัวน้ำปกตินี้ทุเรียนใหม่เขาเอาแค่หนึ่งหัวหรือสองหัวอันนี้สามหัวพร้อมที่จะแบบคือไม่ต้องเสริมเติมอะไรอีกเลย
เก่งมาก ค่ะ
นะครับโอ้เก่งมากเลยครับ เป็นหัวงูเห่านะครับเป็นหัวงูเห่าสามารถที่จะปรับ ระดับน้ำความแรงของน้ำได้ เก่งมากเลย ยกโคกสูงประมาณเมตรนึงครับประมาณเมตรความสูงของโคก เมตรหนึ่ง เข้ากันเลงตรงเป๊ะสมกับเป็นวิศวะจริงๆนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่มีอะไรแบบ แบบพัมแบบหลุด หลุดเฟรมหลุดเอ่ออ่ามาตราวัดเลยนะครับนี่ เอ่อจากความสูงของผ้าสแลนนี่ก็สูงเท่ากันทุกอันนะครับ สูงเท่ากันยกระดับสูงเท่ากันเสาก็ห่างเท่ากัน อืม สุดยอดจริงๆเป็นเป็นเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วเอ่อมีฟางมีหญ้ามาคุมด้วยเนาะมาคุมด้วยเอ่อ เอ่อรักษารากทุเรียนในช่วงแดดร้อนๆอืม เอ่อคิดว่า คิดว่าจะรอดไหมครับในความรู้สึกจริงๆ คิดว่าจะรอดไหมเพราะชาวบ้านในในในแถวเนี้ยเขาก็ปลูกกันเยอะแยะเขาก็ไม่รอด
ค่ะ
ในในความรู้สึกจริงๆคิดลึกๆว่าคิดว่าจะได้กินไหม คิดว่าจะรอดไหม
พี่เขาทำขนาดนี้คงต้องรอดแล้วค่ะ
ต้องรอดเนาะ
ค่ะ
เออ เออแถวอำเภอลมสักเรามีที่อื่นไหมครับที่ที่ที่เขาประสบผลสำเร็จ
มีค่ะแถวน้ำก้อค่ะ
น้ำก้อเนาะ
ค่ะ
เคยไปถามไปคุยไหม
ยังค่ะ
อ๋อยังแต่ทราบว่าเขามี
ค่ะ
อ๋อ เออคิดว่ามันเกี่ยวกับดินมันเกี่ยวกับ เอ่อความร้อนของอากาศไหมครับของทุเรียนเกี่ยวมากมากเลยใช่ไหม
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวมาก เกี่ยวมาก เพราะว่าพื้นที่อำเภอหล่มสักเนี่ย
อืม
อ่า เวลาถึงหน้าร้อนอ่ะ ร้อนมาก
อ๋อร้อนมากถึงถึงถึงสี่สิบองศาประมาณนั้น
ถึงค่ะ ถึงค่ะ ปี ปีนี้ถึง
อืมถึงสี่สิบองศาครับ
ค่ะ
เออหินที่กองไว้นี่เอาไว้ทำอะไรครับ
นี่แหละค่ะที่ว่าเอามาผสมกับ เอ่อปุ๋ย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
โอ้นี่เป็นหินหินแบบ หินค่อนข้างละเอียดนะครับนี่ราคา คิวหนึ่งก็หลายพันกว่าบาทมั้งนี่ดูแล้ว เท่าที่ผมเคยสั่งนะครับพันกว่าบาทมั้งดูแล้วนี่ ครับหินตัวนี้มาผสมอาใส่เยอะไหมครับเนี่ย
ใส่เยอะเหมือนกันค่ะ
อาใส่ใส่ช่วงไหนตอนไหนครับ
เอ่อ เวลาผสมปุ๋ยค่ะ จะผสมหินอันนี้ลงไปด้วย ผสม
คือก่อนใส่คือหลังจากที่ปลูกไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเราจะเอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็เอาตัวนี้รวม
หมายหมายถึงว่าหมัก หมักที่ หมักที่โพน โพนทุเรียนนะคะ
อ๋อ
เราจะเอาหิน เอา เอา เอาดินเอาทราย
ครับ อืมอืม
ทรายแล้วก็ปุ๋ย แล้วก็ขี้วัวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แกะ
ครับ
รวมกัน แล้วก็หมักเป็นปี
โอ้หมักอยู่ในนี้
ค่ะ
อ๋อไม่น่ามันมีหินลอยๆอยู่เนาะ
ค่ะ
คือใส่เยอะพอสมควร
ก็พอสมควรนะคะ
เอ่อเพื่อให้มันเย็นเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีเพื่อให้โฟน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหฝีมือ นี่นี่ดินเออดินตัวนี้
อันนี้นะคะที่ว่าเราผสม
อ๋อที่ดิน
ผสมทิ้งไว้
ดินตัวนี้ที่เอามาผสมรวม
ค่ะ
รวมกับหินกองนี้
ค่ะ
อ๋อผมเห็นตอนแรกเห็นกองหินกองดินผมนึกว่ามาทำบ้านหรืออะไร โอ้โหนี่
<laughs>
มืออาชีพเลยครับเนี่ย
เผื่อ เผื่อว่าดินมันทรุดอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็จะคิดล่วงหน้าแล้วก็เอาตัวนี้เสริมเลย
ก็เอาตัวนี้เสริมเติมโคกเพื่อมันซุดมันเอ่อ
ค่ะ
เล็กลงอะไรประมาณนี้อืม
ค่ะ แล้วก็ได้เอาเสริมได้เลย
แสดงว่าเป็นดินดีมากเลยครับนี่
ค่ะ
มีผักบุ้งมีหญ้าขึ้นเต็มเลย
<laughs> หญ้าหญ้าขึ้นสวยกว่าทุเรียน
โอ้เยี่ยมมากเลย โอ้ดีใจด้วยมากเลยครับนี่ ขนาด แค่เดือนสองเดือนเองนะครับแบบเหมือนกับเอ่อทุเรียนเป็นปีแล้วนะครับเนี่ย เหมือนเป็นปีเลยนะเนี่ย คือบางคนก็ปลูกหนึ่งปียังไม่ขนาดนี้นะ
ค่ะ
เอ๊ะตอนแรกๆเอ่อเคยคิดไหมว่าทำไมจึงไม่เอาต้นเล็ก
อ่าโอกาสรอดยากค่ะ
ๆมีความคิดยังไง ฮะ
โอกาสรอดยาก
อ๋อรอดยาก เอ้าเห็นหลายๆคน เอ่อเห็นบอกว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกแล้วรอดยาก เอาต้นเล็ก มีโอกาสรอดสูง ทำไมมีความคิดเห็น
<laughs>
อ่าแย้งกัน
อืมอันนี้อันนี้ก็
อืม
อืม
หรือว่า มีคนแนะนำหรือ
พี่พี่เขาคงเอ่อ
มีคนแนะนำ
มีคนแนะนำพี่เขาคงคงอืมค่ะ
อืม
มีคงคงมีคนแนะนำพี่เขามาแล้วอะค่ะ
ครับโอ้เนี่ยโคกในสูงพอเหมาะเลยครับไม่มียุบเลย สูงพอเหมาะขนาดอ่าอยู่บนโคก ในขณะช่วงที่ปลูกก็ยังสูงกว่าประมาณสักเกือบคืบเนาะ เกือบคืบเลยเก่งมากเลยครับเนี่ย อืมสุดยอดมาก ทำได้ดีมากนะครับเนี่ย ฝีมือจริงๆนะครับฝีมือจริง ผมคิดว่าประสบผลสำเร็จครับถ้าหนึ่งปีนี้ผมว่าในโอ้โหสูงท่วมหัวนะครับเนี่ย
<laughs>
สูงท่วมหัวแน่นอนเลย อ๋ออยู่ตรงนี้ก็ยังมีมีหินอยู่นะครับมีหินมีหินเล็กๆอยู่ตามโคนนี้ นี่มีหินอยู่รอบๆแล้วก็มีหญ้าคุมแต่ในช่วงของอยู่ใกล้ๆโคนก็ห่างประมาณคืบหนึ่งก็จะไม่มี อืม ฉีดฮอร์โมนให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางใบบ้างไหมครับ
ให้ค่ะ
ให้ปุ๋ยทางใบด้วยฉีดฮอร์โมนด้วย
ค่ะ
ยาลาด้วยโอ้โหครบเซตเลย ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับอย่างนี้ ผมขอจองได้ไหม
<laughs>
<laughs> ลูกแรก
ได้ค่ะปีปีแรกถ้าออกผลให้ให้จองฟรี
โอ้เยี่ยมมากเลยครับเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยสวยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ผมเห็นแบบมันเสริมรากแล้วก็คือขนาดอายุ หนึ่งปีเศษๆแล้วก็สูงประมาณเมตรกว่าด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ ดูใบชูชันยอดถอดออกมาในลักษณะที่ตอบโจทย์มากเลย คือตอบโจทย์นะครับสวยงาม มีโอกาสที่ที่จะแบบรอดสูงเลยครับรอดรอดรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยดูลักษณะแบบนี้ก็รู้นะครับ เพราะว่ายอดเขาเดินแล้วครับนี่ยอดเดินแล้วแล้วก็ตรงที่ลำต้นของเขานี่ครับ ขยายแล้วนี่นี่เขาแตกขยายแล้วครับ คือเซลล์เขาขยายตัวครับ ดินนุ่มดีมากเลยครับดินนุ่มดีมากเลย โอ้แบบไม่ต้องแก้เลยนะครับนี่ไม่ต้องแก้เลยไม่ต้องกลัวว่าดินยุบแล้วจะต้องเสริมเติมเพราะว่าปลูกสูงกว่า
ค่ะ
นะครับโอ้แล้วดินบริเวณนี้นะครับนี่เหยียบนี้แบบ นุ่มมากเลยนุ่มมากเลยเป็นเป็นการที่หมักหมักดีมากเลย รอแค่หนึ่งปีครับถ้าหนึ่งปีแล้วรากเขาแข็งแรงโอ้โหรับรองว่าพุ่งแน่นอนครับเนี่ย
อืม
เผลอๆสองสามปี
คงรอด <laughs>
ครับสองสามปีนี้ได้กินแน่นอน อืม อืม เอ่อแล้วคิดจะเสริมเติมไปฝั่งนั้นอีกไหมครับเนี่ย
ตรงนู้นพี่เขาจะจะปลูกต้นอินทผลัม
อ๋ออินทผลัม
กินสด
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะผมว่าทุเรียนดีกว่าอินทผลัมนะ
อ่าเราปลูกแบบว่า ไม่ได้แบบเหมือนทำเป็นธุรกิจเราเราปลูกแบบว่า
อ๋อ ทำแบบความชอบ
ทำชอบค่ะ
อ๋อทำชอบทำมีความสุข
แล้วก็ เราจะมีผลไม้กิน
อื ม
อ่าหลายๆอย่างค่ะ
ครับอืม
ที่เหลือเราก็อาจจะแบ่งปันให้ชาวบ้านบ้าง
ครับ โอ้ดีจังเลยอืมอืม พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับรวมทั้งหมด
<chuckles> อ่าประมาณสี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่ สี่ไร่แบ่งฝั่งนี้เนาะ
ค่ะ
ประมาณไร่สองไร่ประมาณนั้น ยี่สิบแปดต้น สิบสี่โคกยี่สิบแปดต้นก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีมากเลย นะครับโดยภาพรวม โอ้โหสุดยอดเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับของอำเภอหล่มสักนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ คาดว่าอายุแค่สองปีนะครับถ้าเดี๋ยวผมจะมาขออนุญาตมาถ่ายคลิปอีกนะครับในช่วงของหกเดือนช่วงเมษา
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ช่วงของ อ่าในรอบอีกหนึ่งปีนะครับเพื่อที่เห็นอ่าใช่เพื่อเห็นความแตกต่างเนาะเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจในการที่ปลูกทุเรียนว่าเอ๊ะทำไมปลูกแล้วปลูกแบบไหนมันจึงรอดปลูกแบบไหนจึงที่เสี่ยงต่อการตายนะครับที่หลายๆคนเขาบอกว่า
ดูซิว่าจะรอดไหม <chuckles> ค่ะ
เอาทุเรียนต้นใหญ่นะครับ ราคาห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยห้าร้อยบวกนี่ถือว่า ถือว่าต้นแก่นะครับถ้าพูดตามหลักถือว่าต้นแก่ถือว่าต้นที่อายุมากนะครับรากขดแล้วก็ ดูแลยากนะครับแต่สวนนี้นะครับเป็นสวนต้นแบบนะครับที่เอาราคาตั้งแต่ห้าร้อยอัพขึ้นไปเป็นราคาเป็นพันนะครับแล้วก็เสริมรากด้วยแล้วก็สูง มากกว่าหนึ่งเมตรนะครับมาปลูกแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็หวังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกจะได้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ผมถ่ายทุกมุมแล้วนะครับเดินรอบแล้วนะครับทุกมุม ทุกองศานะครับทุกมิติถ้าเผื่อเพื่อนสมาชิกมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์นะครับในเรื่องของการปลูกทุเรียนเดี๋ยวผมจะมา ทำการถ่ายแล้วก็อัพให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณแม่บ้านเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ